เอ้า นึกว่าอาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนสร้างวัดนี้นะเนี่ย มาเชียงรายทั้งทีก็ต้องมาที่
วัดร่องเสือเต้น
วัดสีน้ำเงินที่มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นสะดุดตา ตั้งอยู่ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของวัดร้างเมื่อ 80 ถึง 100 ปีก่อน จากคำบอกเล่าของพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเล่าว่า สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีบ้านเรือนและคนก็อยู่น้อยกันมากๆเลย แต่ว่าสัตว์ป่าเนี่ยมีจำนวนมากโดยเฉพาะเสือ ชาวบ้านแถวนั้นน่ะ เห็นเสือกระโดดข้ามร่องน้ำไปมา จึงเรียกบริเวณนี้ต่อกันมาว่า ร่องเสือเต้น ซึ่งละแวกนี้ก็ไม่มีวัดให้ชาวบ้านทำบุญเลยค่ะ ชาวบ้านก็เลยร่วมกันสร้างวัดแห่งนี้แล้วก็บูรณะวัดขึ้นมาใหม่ ต่อมาในปี 2548 สลานกหรือนายพุทธากาบแก้ว เป็นศิลปินพื้นบ้านชาวเชียงรายลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ก็มาช่วยสร้างวัดนี้ให้สวยงาม ใช้เวลาถึง 11 ปีเลย ว่าแต่เดินเที่ยวทั่วหรือยัง
แล้วมาให้ถึงข้างหลังนะ นี่ข้างหลังก็สวยมากเลย
มาเชียงรายไหว้พระสบายใจชมพุทธศิลป์สบายตาที่วัดร่องเสือเต้น มาเที่ยวกันเยอะๆ